รีวิวสาขา
สวัสดีนะคะ พี่เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี คณะวิทยาการจัดการสาขาการบัญชี วันนี้จะมาแนะนำสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเป็นนักบัญชีนะคะ สามารถเลือกหลักสูตรบัญชีบัณฑิต คณะวิทยาการจัดการสาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูตึกเรียน บัญชีเรียนอะไรบ้าง
ทางหลักสูตรนะคะจะสอนน้องๆในเรื่องการจัดทำบัญชีทั้งหมด การวางระบบบัญชี การตรวจสอบบัญชี และสำหรับหลักสูตรนี้นะคะจะจัดการเรียนการสอนทั้งหมด สี่ ปีด้วยกัน
ทำไมต้องเรียนบัญชี
ส่วนอาชีพที่สามารถประกอบได้นะคะ มีหลากหลายอาชีพมาก เช่น เป็นผู้ตรวจสอบบัญชี นักตรวจสอบบัญชี เจ้าหน้าที่การเงิน ทั้งหน่วยงานราชการ ภาครัฐและเอกชน และสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวได้
ค่าเทอม แค่ เก้าพัน บาท เพื่อนคู่กาย
และอย่าลืมมาเป็นพี่น้องสาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีด้วยกันนะคะ